โดยเฉพาะกัลยาณมิตรในวัดที่เป็นอุบาสิกาก็มีจำนวนมากล้วนเป็นผู้เสียสละ ความสุขเล็กน้อยเพื่อทำประโยชน์ให้แก่ส่วนรวม ก็ ทุกคนก็ตั้งใจดีกัน ที่เข้ามา ในหมู่คณะ ตอนนี้ โครงการยกชั้น นี่นะจ๊ะ ยกชั้น ของอุบาสกอุบาสิกา พระเณร ต่อพระเณรก็สอบบาลียกชั้นแล้วก็เข้าถึงธรรม ส่วนอุบาสกอุบาสิกานั้น เนื่องจากมีภารกิจงานหยาบ ต้องยกชั้นการเข้าถึงธรรม นี่ก็ จวนจะยกชั้นละเออ หรืออีกนิดอีกนิดหนึ่งนี่ นี่โปรดติดตามตอนต่อไปจะยกชั้น โอ้วันนี้ไปอาสมอุบาสิกานะ โอ้ มีสัญญาณดีๆเกิดขึ้น คือ ระดับห้าขยับมาระดับสามกันแล้ว สามสองหนึ่ง หนึ่งคือเห็นได้ตลอดเวลา หลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินหกกระเมนตีลังกาก็เห็นได้ ตลอดเลย เออ ดีมากดีมาก ในหมู่บ้านปฏิบัติธรรมก็ ชิวๆเลย อืม ได้สบาย ในหกสิบปีไม่ต้องพูดถึง นี่ กำลังฝึกเรียนปุพเพนิวาสานุสติญาณ โอ้ สนุกกันใหญ่ คือการ ทบทวน ชีวิตของเราว่า เรามีเพียงชีวิตเดียวหรือ หรือก่อนเรามาเกิดเป็นอย่างไร อะไรต่างๆเหล่านี้ เริ่มละเริ่ม ทีละนิดทีละนิดแล้วเนี่ย แล้วก็ศึกษาเรื่อง Law of Karma ศึกษาโดยไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องท่อง ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ แค่หลับตาเบาๆผ่อนคลายสบายหยุดใจภายใน ดูห้องสมุดในตัว ห้องสมุดชีวิต ห้องสมุดส่วนตัว เปิดประวัติศาสตร์ชีวิตของตัวเอง ทบทวนดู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  ดีเหมือนกันนะ ดีทีเดียวแหละ ใครๆก็ทำได้ทั้งนั้นยกเว้นคนบ้า